สำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าจีนในเดือนกันยายนนี้นะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเราต้องระวังอะไรบ้าง เราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มจากประเทศไทยก่อนเลยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็คือว่าเราต้องทำวีซ่านักเรียนเข้าประเทศจีน ไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะทำวีซ่าพำนักระยะยาวได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้นะคะ ก็คือว่าวีซ่านักเรียนที่เราทำเข้าไปอะค่ะ มันมีอายุแค่1เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นน้องๆต้องกะเวลาให้ดีๆ มหาวิทยาลัยให้ลงทะเบียนวันไหนเนี่ย อย่าไปแบบเร็วเกินไป ไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะกลายเป็นคนที่อยู่ที่ประเทศจีนแบบผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าการที่อยู่ที่ถึงประเทศจีนแล้วอะค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาในการลงทะเบียน ในการหาหอบางคนนะคะ หรือว่าในการแบบขอเอกสารจากมหาลัยแล้วไหนจะต้องรอเขาแบบทำ resident permit ออกมาให้เราอีกนะคะ เพราะพี่รู้นะคะว่านักเรียนบางคนเนี่ยคืออยากจะเข้าไปเที่ยวก่อน ไปเที่ยวกับครอบครัวก่อน ถ้าพี่แนะนำนะก็คือว่าแนะนำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างให้เสร็จก่อน แล้วก็ครอบครัวค่อยไปตามหลังก็ได้ค่ะ เอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะ ในการที่จะไปจีนครั้งนี้นะคะ ต้องมีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือใบ JW 202 แล้วก็ใบตอบรับค่ะ หนังสือเดินทาง ตั๋วเครื่องบิน ใบสำเร็จภาษา ใบสำเร็จการศึกษาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ใบตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็หลักฐานการชำระเงินค่าลงทะเบียน แล้วก็ค่าเทอมค่ะ ถ้าสมมติว่าเราโอนเงินไปแล้วอะค่ะ ก็เอาใบโอนเงินไปด้วย แต่ถ้ามหาลัยบางที่อะค่ะ เขาให้เอาเงินสดไปก็ต้องระวังนะคะ ต้องเอาเงินสดไปด้วยค่ะ